His Majesty, the King's 6th Cycle Birthday Anniversary, Monday Year 2024. His Majesty the King has graciously built the foundation of education for his subjects. The Electricity Generating Authority of Thailand has responded to the royal policy by supporting schools under royal patronage. Follow the documentary, The Stream of Kindness, The People Are Happy, in honor of His Majesty the King, on the occasion of His Majesty the King's 6th Cycle Birthday Anniversary on July 28, 2024.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพทรงสนับสนุนการศึกษาตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือทุนมทส.เมื่อปีพุทธศักราช 2552 โดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล ต่อมาปีพุทธศักราช 2553 มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานมทส.ทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการสนับสนุนเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศที่ขาดโอกาสให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องจนจบระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนกระทรวงศึกษาธิการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์ ทรงสืบสานและต่อยอดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ของสมเด็จพระบรมชนกนาถไว้ในพระราชูปถัมภ์ ทรงสานต่อกองทุนการศึกษาให้การสนับสนุนเด็กนักเรียนยากจนที่มีความประพฤติดีให้ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระราชปณิธานด้านการศึกษาเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ส่งมอบชุดนักเรียนเบอร์ 5 จำนวน 72,000 ชุดให้แก่กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารวม 217 แห่งทั่วประเทศ โดยชุดนักเรียนเบอร์ 5 เป็นเสื้อที่มีเนื้อผ้านุ่มใส่สบายยับยากไม่ต้องรีดช่วยลดค่าไฟฟ้าในภาพรวมได้ประมาณ 11 ล้านบาทต่อปีและลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 1,216 ตันต่อปี กฟผ.ยังสร้างห้องเรียนสีเขียว Smart Green Learning Room เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพพลังงานภายในอาคารเรียน ณ โรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวราราม จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถ นับเป็นห้องเรียนที่ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือห้องเรียน Net Zero มีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ระบบกักเก็บพลังงาน ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ช่วยให้โรงเรียนประหยัดค่าไฟได้ 21,500 หน่วยต่อปี ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 11.21 ตันต่อปี ซึ่งห้องเรียนแห่งนี้เป็นต้นแบบในการร่วมส่งต่อความรู้ ผ่านสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย สร้างทัศนคติที่ดีในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน สามารถขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนต่อไป พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสริมสร้างรากฐานด้านการศึกษา ถือเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างประชากรที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาประเทศชาติ สืบต่อไป